ขนมครกโบราณแม่ประยูรอ่างทอง
เราก็บอกตั้งแต่ต้นรายการว่าแปลกแปลก
แปลกมาก
แปลกคือป้าตาเขาเราก็แปลกแล้ว
ครับ
นะฮะคุณสุใครแปลกกว่ากัน
ค่ะ หนูมั้ง
อ้าวหนูมังยังไม่ได้คุยเลยนะแต่
น่าหนูต้องแปลก
เอา
หนูมังจะแปลกเดี๋ยวรู้แปล
เรียกว่า
ใช่ค่ะ
กว่าอะไร
เป็นเมนูขายดีที่หนึ่งครับแปลกมากไม่มีที่ไหน
อ่ะ
ค่ะ
เอาเน้นอย่างนั้นเลยเหรอ
แปลกมากไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ขนมครกหน้ากุ้งค่ะ
ขนมครกหน้ากุ้ง
ขนมครกหน้ากุ้งเอาสิ
คืออย่างนี้ผัดไทยป้าตาเนี่ยเขามีกุ้ง
ครับ
สองตัว
เออ
จะทำหน้ากุ้งว่าง
ไม่ใช่เขามีอยู่แล้ว
คนละเรื่อง
มีอยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่เคย
เออ
ค่ะ
ได้ยินเคยได้ยินขนมครกหน้ากุ้งไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีมีแต่กุ้งบนผัดไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่มันใช่เป็นตัวตัวด้วยใช่ไหมกุ้ง
ไม่ใช่ค่ะ กุ้งบด
สองตัว
กุ้งบด
กุ้งบด
เอาใหญ่
กุ้งบดก็ยิ่งไม่เกี่ยวกับขนมครกเลยไหนคะไหนคะหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
ส้มๆสวยๆแบบนี้
เอาป้าตาถ้าป้าตาเห็นอย่างนี้คิดว่าเป็นขนมครกไหม
ใช่ค่ะ
คิดว่าเป็นขนมเบื้อง
เออใช่เออ
เออขนมเบื้องขนมเบื้อง
เออเออสีแบบนี้เลย
ขนมเบื้อง ขนมเบื้องก็จะเป็นหน้า
แต่ใหญ่ๆนะ
หน้ากุ้งหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเออมันมันเอางี้เอาที่มาก่อนมันมันเกิดอะไรขึ้นคะมันไปไปได้
ก็คือได้สูตรมาจากคนเฒ่าคนแก่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นคนเฒ่าคนแก่ของจังหวัดอ่างทองด้วยใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไหม
เออแล้วไม่บอกคนอื่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาอยู่ในจังหวัดเนี่ย
เออมีเจ้าเดียวไหมในอ่างทอง
ใช่ค่ะ เจ้าเดียวเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้บอกคนเดียวด้วยอ่ะ
ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่
เออบอกคนเดียวด้วยนะ
ครับ
แล้วมันคืออะไรมันคือขนมครกที่เป็นหน้ากุ้ง
ใช่ค่ะ
กุ้งกุ้งนี่ทำทำทำจากกุ้งอะไรคะ
กุ้งขาวค่ะ กุ้งขาวบด
กุ้งขาว
กุ้งขาว
ค่ะ
เออ
กุ้งขาวบดแล้วก็เอามาผัดกับสามเกลอนะคะ
อ๋อสามเกลือก็พวกพริกไทย
ใช่กระเทียม
อะไรอะ กระเทียม
อืม
ฟักรากผักชี
รากผักชีนะ
ค่ะ
ครับก็ได้ความหอม
เอ๊ะมันมันมันคล้ายหน้าหนมเบื้องเลยนะ
เหมือนหน้าเค็มนะหน้าเค็มหน้าหนกใช่
เออมันหน้าเค็มหนมเบื้องเลยนะเอามาผัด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 
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมเสร็จแล้วยังอย่างนี้เสร็จแล้วไหมมะพร้าวมะพร้าวเลยใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มี
เอา
ใช่
เพราะกุ้งเป็นหลัก
กุ้งอย่างเดียวเลย
กุ้งกุ้งด้วยกุ้งกับไข่เป็นส่วนผสม
เลย โอ
กุ้งกับไข่แล้วก็ผัด
้
ค่ะ
กับสามเกลอ
ใช่ค่ะ
ผัดจนหอม
ใช่ค่ะ
แปลกแปลกนะ
อ๋อไม่ไม่ใส่มะพร้าว
แปลกนะ
ไม่ใส่ค่ะ ไม่มีนะคะ
คือถ้าเป็นขนมเบื้องเนี่ยเขาจะใส่มะพร้าวแ
เออ
ใช่ค่ะ
ต่ของเราไม่ใส่มะพร้าว
อันนี้ไม่มีเอากุ้งเน้นๆด้วย
ไม่ใส่มะพร้าวค่ะ
หอมกุ้งกับหอมไข่
ค่ะ
กับสามเกลอเออ
เออ อันนี้ก็แปลกแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ตัวขนมครกแปลกไหม
แปลกค่ะ
แปลกแปลกอีก
ก็คือตัวแป้งเนี่ย
ค่ะ
มันจะแปลกยังไงเพราะเราเห็นขนมครกมันก็จะเป็นฝาอย่างนี้ใช่ไหม
นะ
ใช่ค่ะ
ป้าตาถูกไหมมันแปลกคือยังไงคะ
ใช่ค่ะ
แป้งนุ่มค่ะ
แป้งนุ่มแบบว่านุ่มทั้งหมดเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่มันมันเวลาโดน
ทั่วๆไปก็จะเป็น
ข้างล่างข้างล่างที่โดนกระทะ
กรอบ
มันต้องกรอบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ข้างในที่เป็นกะทิจะนุ่มแต่แต่ตรงที่โดนเตาอ่ะโดนเบ้าอ่ะจะกรอบแต่อันนี้
จะนุ่ม จะกรอบ
นุ่มค่ะ
นุ่มทั้งหมดเลย
นุ่มทั้งทั้งเบ้าทั้งเตาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออชักแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วเราว่าผัดไทยกับขนมครกอันนี้ใครจะแปลกกว่ากันเนี่ย
โอ้ทั้งคู่
เออทั้งคู่เลย
ทั้งคู่
อ้าวแล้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 วตัวขนมครก
เรื่องแป้ง
ตัวแป้งเขาเป็นแป้งอะไรคะ
ทำมาจากอะไร
แป้งโม่ค่ะ โม่เองค่ะ
นั่นสิแล้วมันทำจากแป้งอะไรครับ
ใช่ค่ะใช้ข้าวสาร
ข้าวสารดิบ
เอาข้าวสารมาโม่โอ้โห
ใช่ค่ะ
อันนี้โบราณเลยนะ
ข้าวสาร ยังใช้โม่เองอย่างนี้อยู่ไหม
ตอนนี้ใช้
มาเป็นโม่เครื่อง
โม่เครื่องแล้วค่ะ
โม่เครื่องเอาข้าวสาร
อ๋อไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
มาโม่ แล้วแล้วกะทิใส่เข้าไปตอนไหนอ่ะ
ใส่ผสมรวมกันเลย
รวมเข้าไปเลย
ตอนที่โม่นี่แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อหัวด้วยหางด้วยไหม
โอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้าวสุกค่ะ
อ่าบวกเข้าไปอีก ฮะ
มีข้าวสุกด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ถูกโม่ไปด้วยกัน
เพิ่มความนิ่มให้มันนัวนัวใช่ค่ะ
ถูกโม่ไปด้วยกันมันก็จะจะช่วยความนิ่ม
ใช่ค่ะ
อันนี้สูตรโบราณเลยไหม
โบราณเลยค่ะ แล้วก็ มะพร้าวขูด
อ๋อบวกบวกเข้าไปในแป้งข้าวสารนี้มะพร้าว
ใช่ค่ะ
ครับ
ขูดเข้าไปอีก
มะพร้าวขูด
โห
โอ้โห โบราณเลยสี่สิบปีเนี่ยนะ
เราจะเพิ่มจะเพิ่มความนิ่มด้วยแป้ง แป้งอเนกประสงค์ เพิ่มความนุ่ม
ตัวนี้จะช่วยให้นิ่ม
นุ่มค่ะ
อืมอ่ะบวกเข้าไปอีกนะตอนที่เราเราไปโม่ข้าวสุกกับแป้งข้าวสารไปแล้วนะ
ค่ะค่ะ ใส่เกลือกับน้ำตาลค่ะ
เกลือกับน้ำตาลนิด
นิดหน่อย
นิดหน่อยค่ะ
หน่อยให้มีรสชาติ
ค่ะ
อันนี้คือส่วนส่วนผสมที่เป็นแป้งที่จะทำให้นุ่มนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะนี้เวลาเวลาจะอยู่ในในเขาเรียกอะไรเบ้า
ในเตา
ในเตาเบ้าเบ้ากระทะ
ใช่ค่ะ
เบ้า
ใช่ค่ะ
ก็มีเทคนิค
หนมครกเนี่ยนะ
ค่ะ
ขนมครก
ครับ
ค่ะ
อย่างหยอดหยอดแล้วยังไงฮะ
หยอดแล้วก็เขย่า
เขย่าเขา
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรเราต้องมีจังหวะไหมฮะ
เขย่าให้แป้ง ใช่ไม่ต้องไม่ต้อง
มีไหม
ไม่ต้องค่ะ
เออ
ไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องแล้วค่ะ
เขย่ามันเคยเห็นไหมป้าตาเขาจะเอาเบ้ามามาเขย่าอย่างนี้ด้วยเหรอ
เขย่า
มันมีแต่ไอ้นี่ ไอติมอ่ะไอติมอ่ะ
ไอไอติมเขย่าน้ำแข็ง
ไอติมถังไอติมถังอ่ะใช่ไหม
เออ
ค่ะ
อันนี้เขย่าเพื่ออะไรคะ
เขย่าเพื่อให้ใส่หน้ากะทิและหน้ากุ้งได้เยอะ
ให้ให้แป้งมันเข้าที่อย่างนี้เหรอ
ๆใช่
จะได้หน้าเยอะๆอีกทีนึงโอ้โหนี่เพื่อลูกค้าเลยนะพอได้เสร็จปุ๊บก็ใส่อะไรลงไปอีกคะ
ใช่ค่ะ ถั่วงอกกับผักชีค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยแปลกไหมล่ะมีถั่วงอกมีผักชีอยู่บนขนมครกแล้วก็ตามด้วย
ค่ะ กุ้งค่ะ
กุ้งหน้ากุ้งที่เราเตรียมนะสามเกลอเนี่ยนะ
กุ้งที่เราไปผัดไว้เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลงไปปั๊บรอ
รอสุกค่ะ
แล้วก็
แคะออกมา
แค่ขึ้นมาแล้วข้างล่างก็นุ่มเลยเหรอ
ค่ะ
เหรอเออแปลกมากเลยนะ
อืม
ซึ่งมันก็จะนุ่มแล้วก็จะฉ่ำกับการที่จะรับประทานกับหน้ากุ้งแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แปลกสุดๆอ่ะ
ค่ะ
อยากชิม
ชิมเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
มาโอ้
โอ้โห
โหดูยังไงก็ไม่เคยเห็นป้าตามาดูใกล้ๆกัน
แปลกมากไม่มีที่ไหน
เนาะ ไม่มีที่ไหนเลย
ครับผม
เนาะมาป้าตา
โอ้โหร้อนๆเลย
มา แล้วดูสิมีถั่วงอกด้วยนะคะ
หอมมาก
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่มีถั่วงอกได้อย่างนี้ด้วยทำไมมันฉ่ำอ่ะ
มันฉ่ำมาก
ใส่กะทิด้วยนะคะ
มาไว้ตรงไหนตรงไหนตอนไหน
หน้ากุ้งเนี่ยค่ะ
ตรงหน้ากุ้งเนี่ย
ใช่ค่ะกุ้งแห้งๆที่เราผัดเสร็จแล้ว
ใส่กะทิเข้าไปอีก แล้วก็ตรงตรงตรงขนมครกก็มันจะมีอะไร
ใส่เหมือนกันค่ะ ค่ะ
มัน
เป็น
เป็นแป้ง
จะมี
กะทิผสมอยู่
แล้ว
กะทิที่เป็นฐานก่อนนะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วยังมี กะทิหน้ากะทิโรยทีนึง
หน้ากะทิโรยค่ะ
หน้ากะทิ
ค่ะ
โอ
แล้วก็มาใส่
แล้วก็
้
กุ้ง
ใส่กุ้ง
ก็เลยฉ่ำแบบนี้
ผสมกะทิอีกค่ะ
เนอะ
แสดงว่ามีสาม layer มีแป้งมี
ใช่ค่ะ
โอ้
ค่ะ
กะทิแล้วก็มีหน้ากุ้งที่ผสม
ใช่ค่ะ กะทิ
กะทิอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
ป้าตาฟังหมดแล้วป้าตาทำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ยาก
เราทำผัดไทยดีกว่าเนอะ
ยัง
ยากกว่าผัดไทยเยอะ
ใช่ค่ะ <laughs>
แค่เล่าว่าก็จำไม่ค่อยได้แล้วมันยาก
ไม่ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวให้เขาสอนอีก
เอาเพราะว่ามาจากลูกค้าไงเอามาผมจะชิมแล้วนะนี่มาจากอ่างทองนะขนมครกโบราณแม่ประยูน
ครับผม มา
อือหือ
โอ้
อือ
อร่อยมาก
นิ่ม
หือ
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
คุณไม่เคยได้รับประทานอย่างนี้แน่นอน
เฮ้ยนุ่มเลย
อันดับแรกจะบอกว่าขนมครกนิ่มนิ่ม
ใช่ค่ะ
นิ่มนุ่มเลย
จริงๆนิ่มจริงๆปกติข้างล่างจะกรอบอันนี้เป็นเป็นการนิ่มทั้งหมดทั้งชิ้น
อืม
แล้วคุณกัดผมเจอถั่วงอกก่อน
เอามันแปลกตรงที่กินขนมครกแล้วมีถั่วงอก
เออ มีถั่วงอกก่อน
โอ
หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องกุ้งต่างๆมาตามเป็นไง
้
อร่อยค่ะ นิ่ม ข้างล่างนิ่ม
นิ่มนิ่มขนมครกนิ่ม
ใช่ค่ะ
เออแปลก
หน้าเขา
ยังไม่เคยมี
หน้าหน้าเยอะ หน้าหนา อร่อย ไม่เคยมี ป้าไม่เคยกิน
ไม่เคยมีไม่เคยมีขนมครกที่จะเป็นหน้าแบบนี้หน้ากุ้งมันก็คล้ายๆเป็นเป็นขนมเบื้องเหมือนกัน
แล้วก็หอมหอมสามเกลอมาก
ไม่เคยเห็นด้วย
แต่ขนมเบื้องมันก็มีมะพร้าวใช่ไหม
ใช่ครับแต่นี่คือกัดไปคือกุ้งแล้วก็ไข่เลย
นี่กุ้ง
ไข่ค่ะ
ผมติดใจถั่วงอกนี่แหละอืม
เออแต่แต่แต่ความที่เอามาโรยในเรื่องของกะทิทีนึงเนี่ยมันฉ่ำและมันแล้วก็หอมกะทิเนาะ
อืม
ค่ะ
อร่อย
เนอะ
อร่อย
อร่อยค่ะ อร่อย
นี่ทานคล้ายๆเป็นเป็นคาวได้นะเนี่ย
อร่อยเลยอ่ะ อืม
ค่ะ
นะเหมือนเหมือนเราทานคาวนะขนมครกแบบคาว
แล้วก็ข้างล่างก็ไม่ได้หวานมากฮะแล้วมาบวกข้างบน
ค่ะ ค่ะ
หอมหอมกุ้ง โอ้เท่เลย
ด้านล่าง ด้านล่างที่ความนุ่มเนี่ยคือเกิดจาก ข้าวสารโม่
ค่ะ
ข้าวสุก
ค่ะ
ไปใส่เข้าไปอีก
แล้วก็แป้ง
มะพร้าวขูด
มะพร้าวขูดมันได้ความนุ่มและหอม
อืม
ค่ะ
แล้วไอ้ไอ้เนี่ยที่มามามาอะไรเขย่าอะ
ค่ะ
เขย่า
ช่วยช่วยเรื่องอะไรนะ
ทำให้ก้นก้นขนมครก
ก้นก้นก้น
เออเออ
สวยด้วย
ขนมครกเขา
สวย
อ๋อเรียบเนียนสวย
อ๋อสวย
ค่ะ
เหมือนการไล่ฟองอากาศพอมันไม่มีอากาศปุ๊บเราก็ใส่หน้าได้เยอะหน้าล้นน่ารักเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อเพื่อให้รายหน้าเยอะเข้าไปอีก
ให้เยอะเข้าไปอีก
ค่ะ
เพื่อลูกค้า
ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ราคาไม่เท่าไหร่เลยไปเป็นเท่าไหร่อ่ะเป็นร้อยแล้วล่ะ
อันนี้ขายยังไง
แปดชิ้นยี่สิบค่ะ
แปดชิ้นยี่สิบ
ค่ะ
ป้าตาได้ยินเปล่า
มี ติด
เป็นไง
ติดใจแล้วต้องไปกินที่ร้านเขาแล้วเนี่ย
แปดชิ้นยี่สิบ
<laughs> ถูกมาก
แปดชิ้นยี่สิบฮะแปลกไหมล่ะ
เนาะ
ขนมครกโบราณแม่ประยูรอ่างทอง
อร่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แปลกอร่อย
อร่อยมาก
เออแปลกจริงๆไม่เคยมีนะไปลองให้ได้คนอ่างทองก็ต้องอย่าพลาดเองด้วยนะ
นี่เรียกว่าแปลกไม่มีที่ไหน
<laughs> มีเจ้าเดียวในอ่างทองเป็น
เยอะมากมีที่นี่
ค่ะ
อะไรเยอะฮะ
กะทิเยอะค่ะ
เมนูชื่อว่าอะไร
ขนมครกหน้ากะทิค่ะ
นี่
และกะทิเยอะ
ค่ะ
เยอะไม่มีที่ไหน
ปกติขนมครกก็หน้ากะทิอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เยอะเลย
เยอะมาก
เนอะเอามันเกิดจากอะไรขึ้นทำไมมันถึงเยอะมันไงเป็นสูตรเดิมตัวแป้งแป้งขนมครกเหมือนเดิมว่าว่า
ค่ะ สูตรเดิมค่ะ ร่อนแป้งออกบางๆเลยค่ะ
อะไร เอ่อแป้งเอ่อตัวข้าวสาร
ใช่ค่ะ
ข้าวสุก
ข้าวสารแช่ข้าวสุก
มะพร้าวขูด
มะพร้าวขูด
มะพร้าวขูดแล้วก็แป้ง
แป้งนุ่ม
อ่าแล้วก็ใส่แป้งเข้าไป
ใช่ค่ะ
มันก็เลยนุ่ม
สูตรเดิมเลย
สูตรเดิมเลยค่ะ
เขย่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมกะทิเยอะ
ใส่เยอะๆเลยค่ะ
<laughs>
แล้วกะทิเยอะๆเนี่ยมันเยอะมาตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วหรือเปล่า ตั้งแต่แรกเลยไหม
เยอะมาตั้งเริ่มเริ่มแรกเลยค่ะ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
เออเขาทำมาแรกแล้ว
และความพิเศษของกะทิ เราเลือกยังไงไอ้ตัวกะทิเนี่ย
เลือกมะพร้าวที่แบบว่ามันๆเลยค่ะ
เอามันๆเลย
เน้นมันมัน
มันๆเลยค่ะเน้นมันๆเลยค่ะ
เน้นมันเลยอ่ะ
จำนวนก็ต้องมากด้วยค่ะ
ก็ต้องมากด้วย
เยอะอีก
เยอะอีกเหรอค่ะ
เยอะด้วย
ไม่ค้าใจดี
เยอะค่ะ
มากด้วย
เยอะค่ะ
คั้นออกมาเพื่อจะได้ความเจ้มจนเข้มข้นอย่างนี้เหรอ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
สุดๆเลย
และผสมกับอะไรเอาไปปรุงอะไรเพิ่มไหม
น้ำตาลและก็เกลือป่น
อืม
พอจะตัดมีรสชาติ
นิดหน่อย
ตัด
หน่อย
ใช่
ปลาแรมนิดนึง
เท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะมาป้าตา จัดเลยเอ๊ะนี่ก็แปดชิ้นกันเหรอ ใช่
อันนี้แปดคู่ค่ะ
แปดคู่
ถูกลงไปอีก
คู่ถูกลงไปอีกเขาบอก
ไปไปแล้วถูกไปอีกแปลว่าอะไร
คืออันแรกที่เป็นหน้า
ฮะ
หน้ากุ้งอันนั้นคือแปดชิ้น
แปดชิ้น
อ๋อแปดชิ้น
ค่ะ
ยี่สิบ
อันนี้แปดคู่
แปดคู่
แปดคู่คือเป็นฝา
เท่าไหร่คะ
เอามาประกบกัน ยี่สิบค่ะ
นี่ double ไปอีกทีนะเพราะอันนั้นมันฝาเดียวอันนี้มันเป็นคู่
ถูกเข้าไปอีกเขาบอก ใช่
ค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ค่ะ
เขาขายพอแค่นี้พอเอามามามาชิมมาชิมความเป็นกะทิเนี่ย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 ร้อนๆเลย
แล้วก็ไม่ต้องมีผักอะไรมาผสมด้วยนะ
เนาะ
ไม่มีค่ะ
กะทิล้วนๆ
หอมมาก
กะทิล้วน
อือหือ
อ่านุ่มอย่างเดียวนุ่มก่อน
นุ่ม การจะทานขนมครกที่นุ่มทั้งหมดเนี่ย
นุ่ม
ไม่มีนะไม่มีเพราะทำไม่ได้ง่ายๆแต่คุณกะทิเยอะจริงๆเนาะ
เยอะค่ะเยอะ
มัน
เยอะ
มาก
ทำ
ข้น
ทำข้นอยู่ในปากเลยอะ
มัน
เนาะ
หอม
เราจะมียี่สิบไหมเนี่ย พระตา
โอ้หาให้ได้เลยครับยี่สิบบาทเอง
นะ หาให้ได้เพื่อเพื่อซื้อยี่สิบแน่โอ้โหแปดคู่แล้วเนี่ย
อร่อยใช่ไหมคะ
แล้วก็หวานไม่
อร่อยมากไม่ใช่อร่อยธรรมดา
ไม่ไม่หวานมากนะ
อืม
ค่ะ
บางทีเนี่ยไปเจอหวานแบบหวานหวานแต่นี่คือหวานกำลังดีแล้วทานได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆไหมคุณคุณแม่
ใช่ เรื่อยๆไม่หวานมาก
เรื่อยๆนะเนี่ยวางวางไม่หยุดเลยเนี่ย
เออ
เออ
ทำไมทำไมเราไม่ได้เน้นหวานเพราะอะไรครับ
ก็จะทานได้เยอะ
นี่นะเดี๋ยวนี้คนจะรักษาสุขภาพ
คุ้มมาก
ๆใช่รักษาสุขภาพด้วย
นะบางทีจะทานขนมครกก็จะห่วง
แล้วราคาที่บอกก็คือแปดคู่ยี่สิบบาท
นะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยจะหาที่ไหนยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาที่บ้านให้ได้ยี่สิบเพื่อจะไปซื้อ
ใช่ ใช่
นะไปลองให้ได้นี่ก็เป็นเมนูใหม่เหมือนกันของขนมครกโบราณแม่ประยูรไม่เคยทำนี่กะทิอะไรจะมันมันลอยเป็นแบบวาวใสอย่างนี้เลย
ไม่เคยมาก่อนเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อะไรคะ
ลูกตาลค่ะ
ฮะ
ฮะ
ลูกตาล
ลูกตาล
เอาลูกตาลมาแกะเป็นขนมครกเหรอ
เอาลูกตาลมาหั่นเป็นลูกเต๋า
ลูกตาลผ่านไปลูกเต๋าก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนี้เป็นขนมครกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นขนมครกแป้งเหมือนกันเป็นนุ่มๆเขย่าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ได้มาเป็นลูกตาล
ลูกตาลนี่คือเป็นหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ หน้าลูกตาลค่ะ
โอ้โห
หน้าลูกตาล และเป็นลูกตาลแบบเชื่อมหรือว่าอะไร
เออ
ลูกตาลสดเลยค่ะ
สดเลย
สดเลย
ใช่ค่ะ
เราต้องไปกะทิอีกไหม
มีค่ะ
เพราะเขาเน้นกะทิ
ค่ะ
เออดูดีเลยอะฮะป้าตาเป็นยังไงเห็นแล้วเป็นยังไงคะ
กุ้ง
น่าทานค่ะ
กุ้งสามเกลอมาเป็นกุยช่ายก็แปลกแล้ว
เออ มาเป็น
ลูกตาล
ขนมครกลูกตาล
อันนี้ไม่เคยทำ
ไม่เคยค่ะ
นึกยังไงถึงใส่ลูกตาลเข้าไป
เออ
เพราะความหอมของลูกตาล ก็เลยอยากได้กลิ่นหอมลูกตาลใช่ค่ะชอบทานใช่ค่ะ
ชอบอยู่แล้วใช่ไหม ชอบลูกตาลแต่หากินยากนะอะลูกตาลก็แพงนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ต้องตามฤดูของลูกตาลเลยค่ะ
อ๋อ
ตามฤดูนะ
เพราะราคาใช่ไหมตามฤดูกาลด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออฤดูกาลถ้ามันมีมีลูกตาลออกมาได้ก็ก็ว่าไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมหวานมากหวานน้อยจะลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
อือ
หอมไหมคะ หอมลูกตาลไหมคะ
หอม
หอมลูกตาลอร่อย
หอมมาก
อันนี้ไม่ลองไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันเข้ากับขนมครกมากเลย
อืม
ค่ะ
ตัวตัวความหวานพอดีของตัวลูกตาลมันไปเข้ากับตัวกะทิอ่ะกะทิมันจะหอมมัน
ฮะ แล้วแล้วลูกตาลเนี่ยมันจะมีความนุ่มมีความกรุบ
เนอะอืม
ค่ะ
มีความกรึบกรึบนิด
อืม
ใช่ ใช่ค่ะ
นิดแล้วเหมือนแบบเป็นวุ้นอะเหมือนเป็นวุ้น
อันนี้เท่มากเลย
อร่อย
เคี้ยวแล้วเหมือนแบบมีอะไรอะไรอยู่ในปากเลย
เออใช่
โอ้
เออแล้วแล้วเราก็คุ้นเคยกับความเป็นลูกตาลอยู่แล้ว แล้วเลือกลูกตาลแบบหวานกำลังพอดีด้วย นะ